สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตดวงเกี่ยวกับการเงินแล้วก็ความรักของชาว สิบสอง ราศีนะครับ เอ่อ จะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงสักราวๆวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ เป็นช่วงที่ ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็จะพยากรณ์ดวงของชาว สิบสอง ราศี เรื่องโชคของการเงินแล้วก็ความรัก จะเป็นไปในทิศทางอย่างไร เพื่อเป็นทิศทางของชีวิตนะครับ ซินแสก็อ้างอิงตามลัคนานะครับ ท่านใดไม่รู้ลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตาสิบลัคนาส่วนตัว ก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องดวงดาวนิดหนึ่งนะครับ ใน เดือนกันยายนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ดาวศุกร์ ดาวแห่งการเงินแล้วก็ความรัก โคจรย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยา ที่ผ่านมา จะอยู่โคจรอยู่ในราศีสิงห์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งก็จะส่งผลทางด้านเงินเงินทองทอง ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสีย กับชาว สิบสอง ราศีต่างๆ นะครับ ซึ่งซินแสก็จะมาพยากรณ์ ให้ฟังทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับ เริ่มกันที่ราศีแรกนะครับ ราศีแรก ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนการเงินอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่โดยเฉพาะ เดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนอาจจะมีเงินเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ หรือว่าค้าง ติดค้างจ่ายอะไรต่างๆอยู่นะครับ เข้าสู่เดือนตุลาคมนี้ ดาวการเงินโคจรเข้ามาส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนะครับ ใครที่การเงินมีปัญหาติดขัดเดือดร้อน หรือว่าหมุนเงินไม่ทันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บอกได้เลย จะคลี่คลายลงนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงินใหม่ด้วย บางคนก็อาจจะมีการนัดหมายรอคอยทางการเงินอะไรต่างๆมา ถ้าเป็นเงินทองที่นัดหมายรอคอยก็หลังวันที่ สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ จะมีเกณฑ์ได้รับเงินมา ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้เงินทองเก่าๆหรือว่าเงินทองสิ่งที่รอคอยหรือว่าค้างจ่ายก่อนหน้านี้ด้วยนะครับส่วนโชคทางด้านเงินทองใหม่ๆก็มีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เสี่ยงโชคลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคได้เงินใช้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงนี้ก็ เอ่ออาจจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรนิดหนึ่งนะครับในกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานใครติดปัญหาวุ่นๆเรื่องงานอะไรต่างๆค่อยๆแก้ปัญหา ผ่านให้ผ่านไปได้ และค่อยๆแก้ปัญหาแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนเรื่องความรัก ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์เกี่ยวกับความรักใหม่ๆเข้ามาในคนโสดนะครับใครเข้ามาในช่วงนี้ก็คบได้เลยถูกโฉลกกับคนต่าง ต่างด้าว คนต่างถิ่นแดนไกลนะครับชาวต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักมาแล้วไปลุ้นได้เลยในคนโสดส่วนคนที่มีรักอยู่แล้วเนี่ย ความรักเดือนตุลาคม จะเป็นไปอย่างสดใสราบรื่นแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สำหรับราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงผ่านมาเดือนกันยายนเป็นเดือนที่มีโชคทางด้านการเงินของชาวกรกฎหลายคนอาจจะได้เงินทองเข้ามาหมุนในช่วงกันยาที่ผ่านมานี้แล้วหลังจากที่มีติดขัดการเงินไปนะครับเดือนตุลาคมก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการงานเข้ามาแต่ช่วงเดือนตุลาตุลาคมเนี่ยมีเรื่องซับร้อนหลายคนจะรู้นะจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายอะไรล่วงหน้านะครับบางคนก็จะ มี เอ่อ มีเรื่องราวจะต้องใช้จ่ายเงินรออยู่ข้างหน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เกณฑ์มีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้างมากแต่โชคการเงินมีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากๆแล้วก็เสี่ยงโชคลงทุนได้มีโชคทางการเงินอยู่ในเดือนตุลาคมเกือบตลอดทั้งเดือนเลยนะครับส่วนเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องปุบปับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ เรื่องคู่เรื่องคนรักนะครับ ก็ ไม่ร้ายแรงสามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่ร้ายแรงเกี่ยวกับเรื่องความรักส่วนคนโสดดวงเกี่ยวกับรักใหม่ช่วงนี้เนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะครับใครเข้ามาช่วงนี้ดูดูไว้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรดวงเกี่ยวกับความรักยังไม่มาในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนดาวศุกร์โคจรโยกหน้า สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวพฤหัส โคจรเดินหน้าแล้วนะครับพฤหัสโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้ ไป ทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนดวงชะตาจะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยโดยส่วนใหญ่จะเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วก็ โชคเกี่ยวกับทางด้านการเงินก็จะมีเกี่ยวกับธุรกิจเจรจาค้าขายติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยจะมีโชคการเงินเข้ามาอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ สามารถที่จะเข้ามาให้หมุนเวียนได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับส่วนเรื่องความรัก ดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนแล้วก็เป็นช่วงที่ดาวพุธเสียด้วยระวังปัญหาจากคนใกล้ตัวอะไรต่างๆทำให้ความรักที่มีอยู่มีปัญหาคนโสดยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรักใหม่เข้ามานะครับใครเข้ามาช่วงนี้ต้องระวังด้วยมีโอกาสเข้ามาแบบฉาบฉวย มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปต้องระวังนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็พระราหูโคจรเข้าทับลัคนาตั้งแต่วันที่สิบกันยายนเป็นต้น มาเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาจะต้องระมัดระวังให้มากทำอะไรระมัดระวังตัวให้ดีนะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมาปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดวงการเงินยังไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการแสวงหาเงินทองหรือว่าหมุนเงินหมุนทองด้วยวางแผนการเงินให้ดีนะครับเงินทองอาจจะมี ขาดมือเป็นบางช่วงแล้วก็เงินใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่เข้าตามเป้าหรือว่าตามที่เราคาดนะครับวางแผนการเงินให้ดีระวังการเงินติดขัดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เอ่อถ้าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักช่วงนี้คนมีแฟนมีคู่แล้วเนี่ย เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับ แฟนหรือคู่ตัวเองนี่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ช่วงนี้อาจจะไปสนใจเรื่องเงินเงินทองทองกันมากนะครับก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรักใหม่เข้ามานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหลายคนก็จะกังวลใจเกี่ยวกับพระราหูโคจรเข้าทับลัคนานะครับก็ซินแสก็บอกเลยว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคนที่เกิด วันเสาร์กับวัน ศุกร์ นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าดวงชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบพลิกผันนะครับระวังให้ดีแล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆทำอะไรให้ระมัดระวังก็จะผ่านได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับราศีต่อไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพปุตตะนะครับช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยเงินทองเหมือนจะดีจะดีแต่ว่า มองจากดวงดาวที่โคจรแล้วไม่ดีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเครียดกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองด้วยในเดือนตุลาคมนี้ไอ้ที่คาดหวังคาดหมายอะไรต่างๆคิดว่าจะได้หรือว่าตัวเองต้องได้แน่ๆอาจจะมีพลิกผันหรือว่ามีคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปนะครับดาวพุธโคจรเสียด้วยแล้วก็มีผลกับชาวลัคนาราศีเมษอยู่พอสมควรระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดนะครับเงินใหม่ยังไม่มีเข้ามาแล้วระวังทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่าของตัวเราเนี่ยเสียหายสูญหายด้วยนะครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือระวังให้ดีเดี๋ยวจะต้องกุ้มใจเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่างๆด้วยนะครับใครวางแผนหรือว่าคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องเงินทองไว้เนี่ยอย่าคาดหวังไว้สูงนะครับมีโอกาสไม่เป็นไปตามคาดและตัวเราอาจจะต้องเครียด เงินทองสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนี่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนตุลาคมนะครับส่วนเรื่องความรัก คนมีแฟนมีคู่ระวังจะมีปัญหากับแฟนกับคนรักในผิดใจกันเรื่อง คำพูดหรืออารมณ์อะไรต่างๆต้องระวังกันให้ดีนะครับอาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ โดยเฉพาะตั้งแต่หลังวันที่สิบตุลาคมเป็นต้นไปไปยันสิ้นเดือนตุลาคมระวังจะผิดใจกันด้วยคำพูดเรื่องปากเรื่องคำพูดนะครับเดี๋ยวจะโกรธงอนเคืองกันไป พักใหญ่ ถ้าคนโสด คนโสดช่วงนี้เนี่ย เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักมีเข้ามานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีเป็นคนที่มีตำหนิเข้ามานะครับในคนโสดเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เจอกับคนที่มีตำหนิเข้ามาตำหนิมากๆด้วยนะครับถ้ามีตำหนิเข้ามามากๆก็คบได้คุยได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ราศีถัดไปก็ชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวลัคนาราศีมีนต้องเตือนนิดหนึ่งเดือนตุลาคมเนี่ยให้ระวังเรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุให้มากนะครับใครมีเวลาไปทำบุญไว้นิดหนึ่งไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ปล่อยสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยใครบริจาคโลหิตได้ก็ไปบริจาคโลหิตแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุให้มากส่วนใครจะทำฟันศัลยกรรมอะไรต่างๆเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะครับหลังวันที่สิบ ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยไปตัดสินใจทำได้เลยทำฟันศัลยกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับดวงชะตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนดาวการเงินโคจรสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ จะมีเกณฑ์มีเรื่องเสียเงินใช้เงินนะครับบางเรื่องเราอาจจะแพลนไว้ก่อนแล้วว่าจะต้องเสียจะต้องใช้แต่บางเรื่องเนี่ย จะมาแบบไม่ได้คาดหมายมาก่อนนะครับวางแผนการเงินให้ดีแล้วเตรียมเงินให้ดีเตรียมไว้หมุนมีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้างมากแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วเงินใหม่ที่เข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ยังไม่ดีด้วยนะครับเงินรายได้ใหม่เข้ามาไม่ดีแล้วก็เงิน รายจ่ายจะมีค่อนข้างมากไปวางแผนการเงินให้ดีนะครับส่วนเรื่องความรักชาวลัคนาราศีมีน ดาวศุกร์โคจรเสียนะครับระวัง มีปัญหาขัดแย้งเรื่องความรักกับแฟนกับคู่นะครับเป็นไปได้ก็อย่าไปเซาซีอยู่ห่างๆกันหน่อยก็จะดีนะครับจะให้ทำให้ความรักราบรื่นยืนยงนะครับสำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรักใหม่เข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาเลยมีโชค เงินเงินทองทองเข้ามานะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเงินที่มาจาก หน้าที่การงานหรือว่าเป็นจากสิ่งที่ตัวเองกระทำสำหรับชาวลัคนาราศีกุม <coughs> มีลุ้นโชคได้ตั้งแต่ โชคการเงินได้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมไปจนเกือบปลายเดือนตุลาคมเลยนะครับไปลุ้นได้เลยแล้วก็ ใครที่คาดหวังรอคอยเงินเงินทองทองอะไรต่างๆเนี่ย จะได้ก่อนกลางเดือนครับนะครับมีโอกาสที่จะได้ก่อนกลางเดือนถ้าหลังกลางเดือนไปเนี่ยอาจจะมี มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนออกไปอีกอะไรต่างๆนะครับถ้าใครมี ลูกหนี้เจ้าหนี้อะไรต่างๆก็รีบติดตามทวงถามให้ได้มาก่อนกลางเดือนนะครับจะมีเงินเข้ามาแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุม ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญานิดหนึ่งทำงานระวังอย่าให้เกิดความผิดพลาดนะครับเกณฑ์จะมีโอกาสผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องงานสูงด้วยทำงาน ตัวได้เอกสารสัญญาอะไรต่างๆระวังให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับส่วนความรักถือว่าดีนะครับความรักในคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ผ่านได้ถือว่าดีส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักแบบปุบปับนะครับพบกันโดยบังเอิญ เอ่อ มีโอกาสเจอคนที่ใช่คนที่ ถูกใจคนที่เป็นคู่เราเลยนะครับใครเข้ามาในช่วงนี้พิจารณาคบได้นะครับ ราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรเดือนตุลาคมนี้ ดาวการเงินโคจรตกเสียนะครับมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมาก เอ่อแล้วก็หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องจ่ายอะไรหรือว่ามีค่าใช้จ่ายรออยู่ล่วงหน้านะครับแล้วช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพเจ็บป่วยหลายคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยปุบปับขึ้นมาใช้เงินใช้ทองอะไรต่างๆนะครับให้ระวังให้ดีใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพรีบไปหาหมอรีบรักษาให้หายรีบทานยาให้หายนะครับ ส่วนดวงทางด้านความรัก ดวงความรักในเดือน ในเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรไม่เด่นนะครับเอ่อคนมีแฟนมีคู่แล้วเนี่ย ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกิดจาก เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรต่างๆจะเกิดปัญหากันนะครับส่วนคนโสดไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรไประวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆของตัวเองให้ดีนะครับเดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ราศีถัดมาก็ชาวลัคนาราศีธนูครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวศุกร์โคจร อยู่ในภพที่เก้าหรือว่าภพสุภะของชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูก็บอกได้เลยว่าดาวพฤหัสโคจรขยับเขยื้อนเดินหน้าไปแล้วดวงชะตาจะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็หลายคนก็จะมี ตัวช่วยอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตด้วยเราคอยคาดหวังความช่วยเหลืออะไรต่างๆก็จะได้เข้ามาส่วนเรื่องการเงิน การเงินจะคลี่คลายขึ้นจากช่วงที่ผ่านมา สี่ถึงห้า เดือนนะครับเดือนนี้เนี่ยสามารถเอาตัวรอดทางด้านการเงินได้หรือว่า ติดขัดอะไรอยู่เนี่ย จะมีที่พึ่งพาหรือว่ามีทางออกมี คนช่วยเหลือได้นะครับ เงินการเงินยังถือว่าไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าติดขัดหรือมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย แนวโน้มมีโอกาสเอาตัวรอดได้สูงนะครับแล้วก็ดวงชะตากำลังจะเริ่มดีละระวังสุขภาพความเจ็บป่วยด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับช่วงนี้เซนส์ดีฝันแม่นฝันอะไรก็ ถ้าฝันดีก็จะมีโชคดีฝันร้ายให้ไประวังให้ดีๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูส่วนราศีถัดไปก็จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวการเงินโคจรเข้าอยู่ในภพกัมมะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาหลายคนจะได้โชคใหญ่หรือว่าโชคที่เกี่ยวเป็นโชคที่ พลิก วิกฤตพลิกดวงชะตาในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับถ้า ใครดีลงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยใช้ความพยายามมากๆมีโอกาสจบปิดได้งานใหญ่งานที่ดีประสบความสำเร็จได้นะครับช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพกัมมะ การเงินอะไรต่างๆมักจะมาจากรายได้หรือสิ่งที่ตัวเองกระทำทำมาเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่โชคจากการเสี่ยงโชคลาภลอยมีเสี่ยงโชคเล่นหวยเล่นหุ้นลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมีโชคลาภลอยด้วยนะครับเงินทองช่วงนี้เข้ามาดีแล้วก็ ใครที่กำลังหมุนเงินอยู่บอกได้เลยว่า เข้าสู่เดือนตุลาคมนี้แล้วไม่ต้องเครียด จะผ่านได้หมุนได้ไม่ยากนะครับ จะผ่านได้หมุนได้ไม่ยากสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกนะครับ ราศีถัดมาก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพลาภะ ชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นช่วงที่มีโอกาสทางด้านการเงินมีโชคทางด้านการเงินนะครับยิ่งใครที่ เงินทองกำลังติดขัดมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้เราคอยคาดหวังเงินทองเนี่ย มีเกณฑ์มาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ให้ระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทองของมีค่าสูญหายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดาวพุธโคจรเสียด้วยระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดมากๆนะครับพูดไปแล้วอาจจะผิดใจเข้าใจผิดกับ ใครบางคนทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆในช่วงนี้ได้ส่วนดวงทางด้านความรักมีโชคทางด้านความรักนะครับคนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาจะใช่คู่หรือไม่ใช่เนี่ยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับคบกันไปใช้เวลาต้องใช้เวลามากๆนะครับความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ ราศีถัดไปและเป็นราศีสุดท้ายก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพวินาศ ดาวศุกร์โคจรไม่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับช่วงนี้เนี่ยเงินทองใหม่ๆที่คาดหวังอะไรต่างๆเนี่ย โอกาสได้โอกาสมีเข้ามา น้อยมากนะครับแล้วเงินทองอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองคาดหวัง จะมีโอกาสได้มาก็จะเป็นเงินเงินทองเก่าหรือว่าเงิน ค้างจ่ายอะไรต่างๆเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับแต่ราศีกันย์ก็ถือว่า จะเป็นช่วงที่มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับไปลุ้นโชคเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าใครดีลงานอะไรต่างๆอยู่ในช่วงที่ผ่านมาปิดไม่ได้จบไม่ได้รีบเร่งให้จบก่อนกลางเดือนครับจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาส่วนเรื่องการเงินเนี่ยเดือนนี้อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ยังไม่ดีนะครับการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับแย่มากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ ส่วนดวงทางด้านความรัก เอ่อคนมีแฟนมีคู่ระวังมีปัญหาผิดใจกับแฟนกับคนรักนะครับส่วนคนโสดกลางเดือนไป จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาและมีแนวโน้มของรักเก่าคนเก่ากลับมาด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะเป็นคนที่เราเคยคบหาหรือพูดคุยกันนานมากจนลืมแล้วเนี่ยอยู่ๆจะโผล่กลับมาหาชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรักเก่าดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ทั้งหมดก็จะเป็นดวงเกี่ยวกับทางด้านการเงินความรักของชาวสิบสองราศีนะครับซินแสก็ได้พยากรณ์ให้ครบทั้งสิบสองราศีเลยเป็นดวงการเงินความรักจากช่วงนี้ไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นทิศทางให้ ชาวสิบสองราศีไปวางแผนเกี่ยวกับชีวิตอ้างอิงตามลัคนานะครับ ของซินแสจะอ้างอิงตามลัคนาถ้ารู้ลัคนาตัวเองแล้วก็ฟังตามลัคนาของตัวเองเนี่ย จะค่อนข้างแม่นยำถูกต้องนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ ท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟัง สวัสดีครับ